โอเค สวัสดีนะครับผม วันนี้มาอยู่กับเกมใหม่ของผม ที่มีชื่อว่าเกม Plants versus. Zombies ภาคฟรี นะครับผม มันเป็นเกมใหม่มาแทนที่เกม Jurassic World The Game นะครับผม โอเคได้เวลาผมเปลี่ยนชื่อก่อนนะครับผม โอเค วันนี้จะเป็นชื่อโมซาโอรัตตามชื่อช่องของผมเลยครับ โอเค เล่นกันเลย ตัวเกมนะครับผม พืชปะทะซอมบี้ original เดี๋ยวถ้าวันไหนมีภาค เดี๋ยวถ้าวันไหนผมจะลงภาคสองก็ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้คือภาคแรก โดยที่พืช มันเป็นพืชฆ่าซอมบี้ มันก็ถูกของเขาก็เป็นซอมบี้ ซอมบี้ตัวแรก โอเคนะครับผม ก็เริ่มมาก็ฆ่าตัวแรกได้ นี่นะครับผม มันเป็นเกมเล่นง่ายๆครับ มันคือคลิปใหม่ของผม ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ผมจะทำอะไรแล้ว ผมก็เลยมาลองเล่นดู ปรากฏว่าดี ใช้ได้เลยเพราะทุกคนได้พืชได้พืชฉบับทานตะวันมาแล้วนะครับผม นี่ก็คือตัวเกมของมันนะครับผม ที่ผมจะเล่นให้ดู เราต้องการให้ เอาดอกทานตะวัน มาวางไว้ และต้องการพระอาทิตย์ จาก เจ้าดอกทานตะวันสามตัวนี้ ซึ่ง ทานตะวันพวกนี้นั้นสามารถ ช่วยในการปกป้องบ้าน จากซอมบี้ได้อยู่ นิดๆหน่อยๆนะครับผม ที่ผมพูดมาถ้าเกิดว่าไม่ได้ยินเสียงผม ก็คือยังไม่ได้ยิน เออผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละ ยังไงซะคำพูดของผมมันก็ไม่ได้มาอยู่ใน เนาะ เจ้าดอกทานตะวัน มันชอบ ออกผล ที่ชื่อว่าพระอาทิตย์ ตอนนี้ซอมบี้มันก็มาเริ่มเยอะ แล้วนะครับผม นี่ผมจะเรียงไปแบบนี้เลย มันจะได้ดูเข้าท่าหน่อย พืชป้องกันพืช มันต้องให้ได้อย่างนี้สิ พืชปะทะซอมบี้ฉบับ original นี่นะครับ ได้มาแล้วนะครับผม เพียงแค่นี้เราก็สามารถ จับซอมบี้ไปได้เลย ต่อไปก็จะเป็นเจ้าวอลนัท เจ้าถั่ว เจ้าถั่วน้อย ทุกคน ทุกคนอยากจะเรียกเจ้า ถั่วนี่ว่ายังไงดี ระหว่างหนึ่ง คำว่า วอลนัท สองมันฝรั่ง ตอนนี้เจ้าซอมบี้มันมาตัวแรกแล้ว มันมาบุกสวน แต่ตัวไม่รู้ว่ามันมีพืช ที่สามารถฆ่ามันได้ หนึ่งตัว ถ้าซอมบี้มันมาเยอะเราจะทดสอบไอ้เจ้าตัวนี้ดู เอาแค่ เอาแค่เจ้าถั่วลันเตาพวกนี้เพียงแค่สามตัวพอ สามตัวพอที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของไอ้เจ้า เชอร์รี่ระเบิด เพราะไงครับผมก็ต้อง ปั๊มพวก นี้อยู่แล้ว ผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแล้ว อ่านะออกผลกันดีๆ วันนี้กดให้ไปก่อนก็แล้วกัน ระเบิด เยี่ยม ขอวางพวกพืชไว้อีกสักหนึ่ง หลายต้นเลย เพราะตอนนี้ซอมบี้มันเริ่มยกกันมาเป็นขบวน Final Wave มาแล้ว นะครับทุกคน มันมาแค่ไหนผมเอาแค่นั้นแหละ แค่นี้แหละ ดูเหมือนว่าตอนนี้เราได้เจ้าวอลนัทมาแล้ว มันเริ่ม ปูพื้นที่เยอะมากขึ้น เพราะว่าตอนนี้พืชก็มาก ถ้าเกิดว่าใครเล่นก็ตั้งชื่อให้มันดีๆ เพราะว่า มันจะทำให้เล่นได้ง่าย โอเค เดี๋ยวขอป้องกันไปก่อน บริเวณนี้ก็ได้ เจ้าวอลนัทถือว่ามันเป็นโล่ดีๆนี่แหละ ครับผม นี่วาดพืชไปมั่วๆแบบนี้ นี่นะครับผม มันก็มีแบบ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าไอ้เจ้าซอมบี้ อีกหนึ่งตัวมันจะมาไหน ตัวเกมเสียงมันก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้ได้สร้างเจ้าทานตะวันมาประมาณห้าตัวแล้ว แล้วตอนนี้พวกทานตะวันมันต้องการพระอาทิตย์ ขอป้องกันก่อนอันแรก รุม ถ้าเราเจอพระอาทิตย์รีบเก็บเลยนะ ของดี ดีคุณภาพไม่ต่ำ พวกซอมบี้เริ่มทยอยมากันแล้ว ได้มาแล้ว นี่นะครับความสามารถ นี่ก็ซอมบี้หิวกระหาย เราต้องเรียนให้ดีๆ ถ้าเกิดว่าไม่ดี ก็ สามารถฆ่ามันได้ แต่ว่าของผม ต้องเป็นอันที่ดี ว่า ผมได้บอกไปจากคลิป ไดโนเม่า ล่า เสาน้ำ ภาคที่สองว่าผมจะมีเกม อีกหนึ่งเกมมาเล่น นะครับผม ก็คือเกมนี้แหละ แค่นี้แหละ เพียงพอแล้ว ในการสู้กับพวกซอมบี้ อันนี้จ้าพวกซอมบี้มันต้องมาไม่หยุดแหละครับ เลยต้องกันโล่สองชั้น แล้วมันมาแล้ว Final Wave แต่เราไม่เป็นไรเพราะเรามีเจ้าเชอรี่อยู่ แต่เราจะไม่ใช่เชอรี่ เพราะเราจะทดสอบคุณภาพของเจ้าวอลนัทมันมากันหลายตัวเลย โอเค เพียงแค่นี้แหละ โอ้ ได้พลั่วมา พลั่วเป็นอะไรที่ดีมากในการ ในการทำของ วัด วัดเยี่ยมมากเพื่อนบ้าน ฉันชื่อว่าเดฟบ้า แต่ แต่คุณสามารถโทรฉัน เดฟบ้า ฟังฉัน ฉันมี ฉันไปและเซอร์ไพรส์สำหรับคุณ แต่ครั้งแรก ฉันว่าคุณต้องการเคลียร์พื้นที่เพื่อให้พืช คุณใช้พลั่วในการขุดพืชพวกนั้น เริ่มขุดดันได้แล้ว นี่นะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค นี่นะครับ โอเค ดีมาก และจากนั้นฉันจะมีเซอร์ไพรส์มาเล่นโบว์ลิ่งกัน ด้วยเจ้าวอลนัท วอลนัทที่อยู่ที่มือฉัน ฉันรู้สึกเป็นบ้า อะไรนะ โบ ฉัน และก็ชนะ มันอ่านแบบนี้นะครับทุกคน ดูซิว่ามันจะเป็นอะไร โอ้ มันจะเป็นลูกลูกวอลนัทที่เดฟพูดจริงๆด้วย เดี๋ยวไประเบิดตรงนี้เลย นี่นะครับความสามารถของไอ้เจ้าพวกลูกกิ้นลูกบอล เอาไว้ตรงนี้เลย นะครับทุกคน มันก็จะมีดีแบบนี้แหละ นี่นะครับผม Plants vs Zombies เล่นปาลูกบอล มันมีซอมบี้หิวกระหายกับซอมบี้ไม่หิว ที่พร้อมจะไปกินสมอง ของ เดฟบ้า เพราะว่ามันต้องการสมอง เล่นง่ายๆประมาณนี้เลยครับ มันจะมาแล้ว ทุกคน มันมาแล้ว ต้องทำลายซอมบี้ตรงนี้ก่อน และถึงค่อยไปทำลายซอมบี้ตรงนั้น ว้าว นี่นะคือของดี ผ่านแล้ว และนี่ก็คือตัว มันฝรั่ง ระเบิด โปเตโต้ไมล์ สามารถระเบิดได้ ช่วงที่อยู่ตรงแขน ขา โอเค ต่อไปก็พืชน้ำเงิน ตอนนี้มีให้ดูโฆษณาแล้ว เดี๋ยวตัดคลิปไปเลยนะครับ